สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ ทู บี ทู เอฟ พามาทานอาหารที่ร้าน Mamie Cafe and Eatery ครับ ร้านนี้ฮะเป็นคาเฟ่ลับอยู่ที่อำเภอคลองหลวงคลองสี่ใกล้ๆนี่เองนะฮะกับธรรมศาสตร์นะครับ เรามาที่นี่ครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ เข้าไปเนี่ยก็ประทับใจกับมุมนั่งนะฮะมีทั้งพนักพิงอิงแอบนะฮะมีทั้งสุมทุมพุ่มไม้นะฮะแล้วก็แนวทางการถ่ายรูปต่างๆที่เข้าไปแล้วต้องร้องว้าวเลยทีเดียวไปดูบรรยากาศกันเลยฮะไม่พูดมากกันเลยดีกว่านะ ผมจะบอกว่าจุดเด่นของที่นี่นะครับคือมุมถ่ายรูปที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่มาเป็นคู่รักก็ดีครอบครัวก็ดีเนี่ยมีมุมกิจกรรมด้วยนะไม่ว่าจะเป็น สนามเด็กเล่นนะฮะหรือว่าจะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆนะฮะผมเชื่อว่าใครเข้ามาเนี่ย ต้องประทับใจเลยทีเดียวนะฮะ และนี่ฮะคุณผู้ชมพอเดินมาริมสุดเลยนะครับก็จะเจอกับ ริมน้ำฮะคุณผู้ชมบรรยากาศการนั่งชิลบนโซฟาแบบนี้นะฮะรวมถึงการได้มองน้ำเนี่ยฟังบรรยากาศกันนะสุดจริงเลยอ่ะ คุณผู้ชมครับการสั่งอาหารที่นี่นะครับเราต้องนั่งประจำโต๊ะนะสแกนบาร์โค้ดแล้วดูนะครับจะมีเมนูเนี่ยให้เราดูออนไลน์นะครับซึ่งก็เป็นบริการที่ดีเลยนะฮะพอเราดูอาหารนะครับมีหลายเลยนะ เราก็จดแล้วก็จำเอาไว้นะครับแล้วเราก็ เลือกชนิดอาหารดูราคากันเลยนะฮะเป็นยังไงกันบ้าง จากนั้นนะฮะเราก็นำเมนูอาหารที่เราเลือกนะฮะมาจดหรือว่าจะมาดูเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับจดแล้วก็ไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เลยนะครับแล้วไปนั่งรอที่ร้านนะครับ ในนี้นะฮะก็จะมีอาหารปลาให้ด้วยนะยี่สิบบาทจ้า อยากจะบอกว่าช่วงรออาหารเนี่ยนะฮะให้อาหารปลาคราฟเนี่ย มีเสน่ห์แล้วก็มีความสุขมากๆเลยจ้ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้กับข้าวมาแล้วนะฮะที่ผมมีนี่เป็นพะแนงหมูไข่ดาวนะฮะราคาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ กลิ่นหอมมากของคุณแม่เป็น ยำ หมูยออุบลนะฮะ อันนี้ยำหมูยออุบลนะฮะอันนี้เป็น ข้าว แกง กะหรี่ญี่ปุ่นไก่นะฮะส่วนฟอร่าเป็น
สปาเกตตี้โบโลเนส
สปาเกตตี้โบโลเนสนะฮะเดี๋ยวให้ฟอร่าลองทานดูนะครับเป็นไงบ้างนะ เป็นยังไงเป็นยังไงฟอร่า
ร้อน
จริงนะ อันนี้เรา
ร้อนมาก
และอันนี้คือไฮไลท์นะฮะเป็น honey toast นะฮะ
แล้วก็ต้องมีช้อนเป็นหัวใจนะ
อ่าครับแล้วก็มีราดครีมด้วยนะอันนี้ ร้อยกว่าบาทนะคุณผู้ชมอ่าแต่
ร้อยแปดสิบห้า
โอเคลองดูนะ
จะลาดกันเลย
เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็สรุปว่าคลิปนี้นะครับอาหารอร่อยนะฮะถูกใจเราเลยทีเดียวแล้วก็ที่ถูกใจกว่ามากๆก็คือ เรื่องของบรรยากาศการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ความชิลที่ได้นั่งได้นอนนะครับอย่างที่บอกว่าที่นี่นะครับมีอะไรหลากหลายลองมาเที่ยวมาชมกันดูนะครับ และก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ทู บี ทู เอฟ นะครับเราจะหาสถานที่แปลกๆเทคโนโลยีใหม่ๆและสิ่งล้ำๆมานำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ